สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้ฮะ5 โมงเช้าแล้วพี่นะฮะ ตอนนี้เดินทางมาถึงที่พิษณุโลกแล้วพี่นะ มารับเครื่องเลี่ยมนะ มารับเครื่องเลี่ยมเลเซอร์นะครับ แต่ก็พลาดไม่ได้เลยครับ วันนี้ก็เอามาแกะลุ้นให้พี่ๆนะครับ มาแกะลุ้นให้พี่นะฮะ ซื้อมาอย่างละ5นะครับ ซื้อมาอย่างละ5นะครับ แต่ผมก็มีอยู่นะ แต่ผมก็ยังมีอยู่นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมแจ้งครับ อันนี้ครับ รุ่นเศรษฐีพันล้านนี่คือสมเด็จทรงไก่นะพี่นะ เป็นลุ้นเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงสามารถลุ้นหลายพิมพ์ครับ เนื้อทองแดงมีเนื้อทองแดงผิวไฟ เนื้อทองแดงรมดำ เนื้อทองแดง ผิวลุ้งพี่นะฮะ แล้วก็ฝังเพชรฝังพลอยนะ ลงยาหน้ากากไก่หน้ากากองค์พระพี่นะ ลุ้นเพียงแค่300 บาทเองนะพี่นะครับ ลุ้นเพียง300 บาทเองครับนะ จัดส่งฟรีนะพี่นะ จัดส่งฟรีนะครับ นะ มาลุ้นกันได้พี่นะ ลุ้นละ300 บาท นะฮะ ผมมีอีก20กว่าลุ้นนะพี่นะ ส่วนจี้กงตอนนี้เหลือ10เหลือประมาณ10ลุ้นได้ครับ น่าจะไม่ถึง10ลุ้นนะครับนะลุ้นละ500 บาทพี่นะเอ้ยลุ้นละ400 บาทพี่นะลุ้นละ400 บาทนะครับ ส่วนศิลาพรมหาพรหมตอนนี้เหลือแค่4ลุ้นนะครับลุ้นละ600นะพี่นะ เหลือแค่4ลุ้นนะครับ ส่วนศิลามหามงคลตอนนี้เหลือ30กว่าลุ้นนะพี่นะ เป็นสมเด็จทรงพญานาคนะพี่นะ เป็นพระผงนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกันพี่อย่างละ5รายการนะฮะ อย่างละ5ลุ้นนะครับ เดี๋ยวเรามารายการแรกกันพี่นะ มาแกะกันครับ ถ้าหากสนใจสามารถทักได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะพี่นะเมื่อกี้นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาแกะองค์ที่1กันพี่นะ เป็นรุ่นสมเด็จทรงไก่ครับ เป็นพิมพ์ เป็นรายการจองนะครับ เป็น ทองแดงพี่ ทองแดงลุ้นสีลุ้นพิมพ์ลุ้นลงยาลุ้นฝังเพชรฝังพลอยลุ้นหน้ากากเงินนะฮะ นี่ฮะ เปิดลงมารายการที่1พี่นะครับ เปิดออกมาเป็นรายการที่1นะฮะ เลขเบอร์1226ครับ เลขเบอร์1226ครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะ นี่ฮะ1226พี่ โอ้โห สวยนะฮะ สวยเลยนะครับ รายการที่1เนี่ย300 บาทนะพี่นะ300 บาทนะครับ มากันต่อรายการที่2พี่นะครับ รายการที่2มาแกะกันต่อเลยพี่นะฮะ ก็ได้หน้ากากเงินหน้ากากทองมาพี่นะ ท่วมจัดนะครับ มาแกะกันนะพี่นะ เว้ยแกะยากเว้ย เหนียวแน่เลยพี่นะเนื้อเงินหรือเปล่า <laughs> นี่ครับเปิดออกมาครับเป็นการที่2ครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่นะฮะ นี่ฮะเป็นรุ่นทองแดงพี่นะสำหรับคนสายทองแดงบอกเลยว่าแพงได้นะเลขคนเบอร์1645พี่ เลขคนเบอร์1645นะพี่นะ นี่ฮะ โหด้านหลังสวยๆเลยนะครับ โอ้โหเนี่ย แกะให้ดูเลยฮะ โอ้โหสวยจริง โอ้โหสวยนะสวยจริงพี่นะครับ300 บาทเหมือนกันพี่นะรายการที่2นะครับ มารายการที่3พี่ รายการที่3ครับ รายการ3เปิดออกมาพี่ รายการ3เป็นเนื้อทองแดงรมดำพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะ นี่ฮะ โอ้โหเลขคนเบอร์135พี่ เลขคนเบอร์135โอ้โหพี่ดูไก่นะ พี่ดูไก่นะครับโอ้โห คมจริงนะพี่นะต่อโซล่าพี่นะฮะ นี่ฮะ300 บาทเหมือนกันนะพี่นะรายการที่3นะพี่ต่อมารายการที่4ครับ รายการที่4แกะออกมาพี่ รายการที่4แกะออกมาครับเป็นรายการอะไรพี่ เป็นเนื้อรมดำเงินเลขค้นเบอร์1464นะฮะเลขค้นเบอร์1464นะพี่รายการนี้ก็300นะพี่นะต่อมารายการที่5ครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายครับถ้าใครลุ้นก็ลุ้น300เหมือนเดิมพี่นะลุ้น300เหมือนเดิมนะครับเท่าทุนนะพี่นะครับนะวัดเปิดมาเท่าไหร่เอง นะผมเปิดเท่าทุนนะฮะ นะบวกกำไรบวกไอ้บวกกำไรใช่บวกกำไรบวกค่าส่งมา โอ้โห รายการนี้ก็สวยนะพี่นะรายการที่5ก็สวยนะ รายการนี้ครับเนื้อทองแดงโบราณนะพี่ โอ้โหสวยจริง เรียกคนเบอร์995พี่โอ้โห ทองแดงโบราณก็สวยนะพี่นะ จริงนะพี่สวยจริงๆนะครับ เนื้อทองแดงโบราณ ความคลาสสิกได้สุดยอดเลยพี่นะ300เหมือนกันพี่นะชอบรายการไหนก็ลองเลือกดูนะฮะมากันต่อพี่รายการที่6ครับรายการที่6มาเป็นรุ่นนี้พี่นะรุ่นจี้กงนะครับจี้กงหน้าหลวงปู่นะฮะ จี้กงหน้าเสมือนหลวงปู่นะฮะ นะมาแกะกันต่อพี่มาแกะกันต่อลุยกันต่อนะครับ แกะออกมาพี่ เป็นเนื้ออะไรพี่ เป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่โอ้โหทองแดงโบราณก็สวย เรียกว่าเบอร์85เฮ้ย652พี่นารายการนี้พี่นะ400 บาทนะครับ300 บาทพอพี่นะครับรายการนี้300ใช่ไหม300 บาทพอนะฮะแบ่งให้ฮะแบ่งให้พี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดให้เลยนะพี่นะ ขออนุญาตตัดให้เลยดีกว่าพี่จะอยากให้ชมได้เห็นความสวยนะฮะของเหรียญนะฮะของหลวงปู่นะฮะ แกะชมเลยดีกว่าพี่ผมว่านะครับได้ชมความสวยนะอรรถรสเต็มที่นะครับ นี่ฮะ สวยจริงๆนะพี่นะฮะเนี่ย เป็นจี้กงพิมพ์หน้าของปู่พี่โอ้ นะฮะ400 บาทนะพี่นะ เลขคนเบอร์652นะ ใช่ไหม เอาอย่างนี้ไป350ไปพี่นะฮะ350ให้นะครับถ้าใครรุ่น400นะพี่นะครับ มากันต่อพี่มากันต่อเลยครับรายการที่7นะครับ เป็นรุ่นจี้กงนะพี่รายการที่7นะครับ รุ่นละ400พี่ถ้าเปิดแล้วก็มีแต่ราคาที่ผมเปิดได้นะ โอ้โหเนื้อเหล็กเปียกผมขอ400นะพี่ นะเนื้อเหล็กเปียกผมขอ400ผมแกะให้ดูเลย ผมแกะให้ดูความสวยเลย เนื้อเหล็กเปียกนะครับนะเป็นพวกโคงกระพันนี่ต้องมีฮะเนื้อเหล็กเปียก นี่ฮะ มาชมพี่โอ้โห สวยจริงๆพี่นะครับ นะฮะ เลขค้นเบอร์1427นะพี่ นะครับ ด้านหลังมียันด้วยพี่นะฮะด้านหลังเป็นยันจีนมีโค้ดจีนนะฮะ นะฮะพี่นะรับไปพี่องค์นี้400 บาทนะครับเนื้อเหล็กเปียกนะครับสายคงกระพันชาตรีต้องมีพี่นะฮะเนื้อเหล็กเปียกนะฮะมาต่อพี่องค์ที่8นะครับ รายการที่8ครับ รายการที่8มันลุยกันต่อเลยพี่นะครับ ลุ้นจริงครับผมชอบนะรูปหล่อพิมพ์นี้เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมีติดนี่ด้วยพี่ เฮ้ย เฮ้ย รายการพิเศษพี่ เฮ้ย เนื้อผสมแร่เหล็กน้ำพีก้นเงินพี่เฮ้ย รายการเซอร์ไพรส์ผมว่าถึงว่าทำไมมันแปะสติกเกอร์มานะพี่โอ้โหถึงว่าทำไมแปะตูดมา โอ้โหมาชมกันพี่ โอ้โห ทีเด็ดมันหลุดนี่นะพี่นะ ทีเด็ดมันหลุดนี่แล้วพี่นะครับ เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับผสมแร่เหล็กน้ำพีนะครับก้นเงินนี่โอ้โห โอ้โหเนื้อก้นเงินเป็นก้นเงินแท้พี่ โอ้โหรายการนี้ผมขอเบาๆนะ700ผมปิดให้เลยพี่700เท่านั้นพี่นะฮะ โอ้โหอุดอ่ะใต้ฐานเป็นก้นเงินนะครับเป็นเงินแท้นะครับนะผมขอ700พี่รายการนี้นะครับเซอร์ไพรส์จัดนะครับ มากันต่อองค์ที่9พี่โอ้โหกลายเป็นสนุกแล้วครับนะ EP นี้บอกเลยเดือดอีกแล้วครับนะ เดือดอีกแล้วครับนะ มากันต่อรายการที่9นะพี่นะ รายการที่9เปิดมาโอ้โห มาอย่างต่อเนื่องพี่ทีเด็ด กระไหลเงินหรือเปล่าหรือเรื่องเงินนะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ มายังไงนะพี่นะ แกะออกมาพี่ เรียกคนเบอร์682พี่โอ้โหเนื้อกระไหลเงินนะฮะ เนื้อกระไหลเงินก็400 บาทนะพี่นะ คิดให้400 บาทพอพี่นะมาเปิดองค์ที่5องค์ที่5รายการที่10ของวันนี้เนี่ยองค์ที่5ของรุ่นจี้กงนะครับองค์รายการที่10นะฮะ แกะออกมาพี่นะเป็นรายการอะไรพี่มาลุ้นกันนะ พับโอ้โห สวยๆอีกแล้วพี่ เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับนะผมไม่ต้องแกะเลยนะเลขค้นเบอร์980นะฮะ เนื้อเหล็กเปียกนะพี่นะเลขค้นเบอร์980นะพี่นะองค์ที่10นะฮะ โอ้โหสวยทุกรายการจริงครับจี้กง สุดจริงนะผมต้องเอามาสักหน่อยนะตามหมดแล้วผมเหลือ8ลุ้นนะพี่นะ เหลืออยู่8ลุ้นนะพี่นะปิดได้ก็ปิดเข้ามาได้เลยครับลุ้นละ400 บาทนะฮะ แบ่งปันพี่น้องกันจริงครับเพจเรานะฮะ รู้อยู่แล้วพี่นะบางครั้งผมซื้อเช่าผมนี่ผมบอกเลยไม่ต้องขอลดผมเลยผมลดให้เลยถ้าลดได้นะฮะ มากันต่อองค์ที่11ฮะ มาเป็นรุ่นพระพุทธชินราชครับรุ่นศิลามหามงคลฮะแกะออกมาเลยพี่ โอ้โห เป็นลมดำหน้ากากเงินนะครับลงยาจีวรเลขโค้ด854พี่ โอ้โหเลขโค้ด854นะฮะ นี่ฮะ โอ้โหสวยจริงๆรายการนี้ผมขอ500 บาทนะพี่นะถ้าใครลุ้นละ600นะพี่นะผมขอ500 บาทนะกากเงินนะครับ มากันต่อองค์ที่12ครับ องค์ที่12ครับมาแกะเลยพี่ องค์ที่12มาเป็นรายการอะไรครับ แกะออกมาครับองค์ที่12แกะออกมาเป็น เนื้ออะไรเอ่ยพี่โอ้โหสวยอีกแล้ว เป็นเนื้อลมดำนะพี่นะฮะองค์นี้เอาไป400 บาทนะพี่นะ มากันต่อองค์ที่13ครับ แกะมันจริงครับวันนี้นะฮะ มาแกะกันต่อครับนะรายการที่13เปิดออกมาพี่ ความหน้ามาด้วยครับเลขค้นเบอร์400เปิดมาปุ๊บโอ้โหเนื้อลมดำอีกแล้วพี่นะครับ400 บาทพอพี่นะครับ มากันต่อรายการที่14ครับ รายการที่4แกะออกมาเปิดออกมาเป็นรายการอะไรมาลุ้นจะรับชมนะพี่ แกะออกมาเป็นรายการ โอ้โหลมดำเป็นเนื้ออะไรอ๋อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงนะครับรายการที่12เป็นทองแดงลมดำนะฮะทองแดงโบราณหรือเปล่าพี่ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าเลขโค้ดตัวหนึ่งตัวเดียว โอ้โหเกือบสุดนะรายการนี้ไปที่400 บาทนะฮะต่อมารายการที่5องค์ที่5รายการที่15นะฮะองค์ที่5รุ่นชินราชนะครับ แกะออกมาพี่ เป็นรายการอะไรเป็นรุ่นพี่ปุ๊บโอ้โห มหาชนวนผิวไฟ มหาชนวนผิวรุ้งอย่างนี้พี่ โอ้โหพี่ดู โอ้โห องค์นี้สวยนะองค์นี้ผมว่าสวยเลยนะเลข code number 960พี่เฮ้ยองค์นี้สวยนะพี่สะท้อนเรืองนะฮะ โอ้โหพี่ดูผิวรุ้งๆอย่างนี้ฮะ400นะพี่นะรายการ15นะครับต่อมารายการ16ครับเป็นรุ่นศิลาพรมหามงคลนะฮะเป็นพระผงสมเด็จนั่งพญานาคพี่สมเด็จทรงพญานาค มาแกะกันพี่นะ มาแกะกันต่อพี่โอ้โห เป็นเนื้อม่วงๆพี่นะชูมวลสารนะครับหน้ากากทองแดงโบราณพี่หน้ากากทองแดงโบราณเลข code number นะพี่ นะฮะ เลข code number อยู่นี้พี่นะ เนี่ยเลข code number อะไร12เลยพี่นะนี่ฮะ โอ้สวยจริงนะสีม่วงเลยพี่นะฮะมากันต่อพี่รายการที่17ครับ รายการที่17ครับมาแกะกันนะพี่นะมาแกะกันต่อนะพี่นะ เมื่อคือโอเมื่อสักครู่นี้ครับผมคิดแค่350นะพี่นะ สีม่วงนะฮะ ต่อมารายการที่7ครับโอ้โห องค์นี้เอาไปพี่แบ่งปันพี่น้อง นะผมขอ นะรุ่นนี้รุ่นละ300นะพี่นะรายการนี้ผมขอ250นะฮะขอ250แบ่งปันพี่น้องกันครับพระแท้พี่สบายใจได้นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับรุ่นนี้ผมแบ่งปันเบาตั้งแต่แรกแล้วพี่นะแบ่งให้พี่น้องกันครับ นะฮะรุ่นเปิดจองแค่100กว่าบาทนะฮะก็เลยเปิดแค่210แบ่งไปพี่น้องไปสักรุ่นนึง นะฮะ มาต่อกันที่8ครับรายการที่8แกะออกมาพี่โอ้โหเป็นเนื้อผงธูปนะพี่ นะครับเป็นเนื้อผงธูป หน้ากากท้องขาวพี่ เนื้อผงธูปหน้ากากท้องขาวนะองค์นี้พี่300 บาทพอ องค์นี้ผมแบ่ง300 บาทพอนะแบ่งกันนะฮะเนื้อผงธูปหน้ากากท้องขาวนะครับ โอ้โหรายการนี้ก็สวยธรรมดาไม่ธรรมดาพี่นะฮะเลข code number พี่ เลข code number เลข code number 77พี่ นี่เลข code number 77ด้วยพี่300 บาทยังไงก็ท่วมพี่ปิดมาได้ยังไงก็ท่วมนะครับ มากันต่อองค์ที่19พี่นะครับตัวองค์รองสุดท้ายนะพี่นะองค์รองสุดท้ายนะครับ นะฮะ นะฮะ มันลุ้นกันพี่นะองค์ที่19ครับแกะออกมาเป็นเนื้อผงใบลานพี่เนื้อผงใบลานรายการที่250 บาทพอพี่นะครับองค์นี้250 บาทพอพี่เลข code number 344พี่นะ250 บาทพอพี่นะครับ มาต่อองค์สุดท้ายและท้ายสุดพี่นะฮะองค์สุดท้ายและท้ายสุดนะ แกะออกมาเลยครับ แกะออกมาเป็นรายการอะไรพี่องค์ที่20โอ้โห เป็นเนื้อพระเขียวมรกตนะเป็นเนื้อผงเขียวมรกตสวยๆอย่างเงี้ยพี่นะฮะเลขคุณเบอร์34356นะพี่นะฮะ250 บาทพอพี่นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้พี่นะ20รายการครับเบาๆนะฮะ20รายการเบาๆนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะฮะผมเชื่อว่าพี่มีอยู่ในใจอยู่แล้วนะ บอกเลยว่าองค์ก้นเงินนี่ทีเด็ดเลย ยี่กงองค์ก้นเงินนี่ทีเด็ดเลยพี่กับเด็กเปียกเนี่ย แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดผมบอกเลยนะครับแล้วก็มาแบ่งกันเบาไม่แพงเลยพี่นะครับถูกใจไหนพี่แคปรูปภาพจำรายการไว้พี่นะชอบถูกใจที่ทักได้ที่ไลน์หรือเบอร์โทรนะเป็นหมายเลขกันนะพี่นะยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอบคุณครับรักทุกคนนะพี่นะฮะ